Bevariety Variety อารมณ์ดีค่ะ
ขอกราบสวัสดีนะคะทุกท่านคะอย่างเป็นทางการนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่บรรยากาศของงาน Boston Thai KARAOKE Contest นะคะเดินทางมาจนถึงวีคที่ 6 วีคสุดท้ายของรอบคัดเลือกแล้ว วันนี้เข้าใจว่า แขกผู้มีเกียรตินะคะแฟนเพลงไทยเชียร์ไทยกำลังทยอยกันเข้ามานะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้ามาเลยค่ะอยู่ข้างนอกรีบเข้ามาข้างในได้เลยค่ะ
อีกไม่นานก็จะเริ่มแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันนี้บ้างนะคะก็คือวันนี้จะมีนักร้องทั้งหมด 13 ท่านด้วยกัน แล้วก็จะมีการประกาศผลในคืนนี้เลยว่าใครจะเป็นผู้ที่เข้ารอบสุดท้าย 15 ท่าน
นั่นก็หมายถึงนักร้องทั้งหมดของเรานะคะ 42 ท่านอาจจะมีใครถอนตัวไปบ้างอาจจะมีใครมีการร้องแก้ตัวหรืออะไรก็ตามแต่วันนี้ 15 ท่านที่จะเข้ารอบนะคะไปในรอบชิงของวันที่ 6 มีนาคม 6 เมษายน
6 เมษายนค่ะวันอาทิตย์คือไม่ใช่อาทิตย์หน้าแต่ว่าเป็นอาทิตย์ถัดไปนะคะก็วันนี้เป็นรอบตัดเชือกฟันธงค่ะว่าใครคือผู้โชคดี 15 ท่านสุดท้ายที่เข้ารอบแล้วก็ได้ร้องในคืนวันที่ 6 เมษายนนะคะ
และก่อนอื่นค่ะคุณเขียนเราคงจะต้องขอแนะนำท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะคะที่สละเวลาอันมีค่าของท่านนะคะตลอดเวลา 6 อาทิตย์ที่ผ่านมาท่านคณะกรรมการของเราไม่ว่าจะเป็น นักเรียนค่ะหรือ
ผู้ที่มีความรู้
ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในสาขาต่างๆนะคะสละเวลาเป็นอย่างยิ่งให้bevariety
ต้องบอกว่าพวกเรามาที่นี่นะคะได้สนุกสนานได้ยืดเส้นยืดสายเดินไป drink ไปไหนกันแต่ว่าคณะกรรมการอยู่กับเราที่นี่ตลอดทุกสัปดาห์นะคะก่อนที่จะประกาศรายชื่อของท่านคณะกรรมการทั้งหมดขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะกรรมการที่อยู่กับเราทุกอาทิตย์
ทางด้านซ้ายมือของเวทีค่ะ
นะคะต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
รู้แล้วว่าเราเลิกกัน รู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อน ฉันรู้และยังย้ำเตือนอยู่ในใจ โอ้ ไม่หวังจะให้เหมือนเดิม ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่ เพราะรู้ว่ามันสายไปไม่มีทาง ที่ยังค้างคือความรู้สึก ที่มันลึกจนเกินจะเลือน
บอกว่าจากคนรักเก่า ให้คนรักใหม่ ยิ้มกันเรามั่นใจว่าเธอชอ อะไรบอกว่าจากคนรักเก่า ด้วยความหวังดี เพียงให้ไปด้วยกันด้วยดีไม่เสียใจ ฝากให้เขา ฝากให้คนรักใหม่ จะวุ่นวายจะมากไปขอโทษที ฝากให้เขา ให้ดูแลเธอให้ดี อย่าเหมือนฉันที่มันรู้ดี แต่ละเลย
ช่วยกันเต้นหน่อยค่ะ เดินผ่านมาสบตาบ้างเลยไม่ยอมเปิดใจบ้างเลย ไม่เคยเอะใจเอะใจบ้างเลยว่ามีใครคนอย่างเธอตรงนี้ แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อแค่พูดว่าจะรอก็เหมือนสายบัว น้องอายเขานะ วันใจ ผู้ชายเขาชั่ว
ก็มีบางครั้งที่ยังเสียดายสิ่งมุ่งหมายไม่ได้ดังใจ คนเราก้าวเดินต่อไป ไม่ย่อท้อ เมื่อมีวันนี้ก็มีเมื่อวาน อยู่อย่างนั้นไม่น่าแปลกใจ เวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่หยุดเดิน ตื่นเต้น มีอะไรที่ยังวู่วามเก็บคำถามนั้นไว้ทุกที แล้วคิดเอาเองดีๆอีกสักครั้ง
ขอฝากหัวใจไว้ที่ศาลให้สังคมเป็นพยานให้หนุ่มใจต้านดันทนเดินทาง แบกนำความหวังอย่าให้พังดังครั้งที่ผ่านวาสนาข้าน้อยป่านนั้นเห็นเพียงเงาจันทร์ก็เป็นบุญตา ใครถูกจองจำด้วยน้ำคำเจ้า ข้านำโบยโอข้าปวดร้าวเป็นทาสน้องสาวเป็นเจ้าชีวา เป็นโซ่ตวนใจ ถึงตราไว้เบื้องบาทน้องยาสารภาพบาปที่ผ่านมาว่าจอมใจยาข้านี้มันโจร ดังนกน้อยบินล่องลอยล่องฟ้า ว่ายเวียนบนแคระป่า ลงไหลทาลาไหล
เธอ ก็เข้า มา เปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มี หวัง ขอให้ค่ำคืนนี้แต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะ คำอธิบาย อยากคืนเธอ ให้เข้าไป ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการไม่ต้องทน ทรมานอยากให้ฝันในใจของเธอได้เป็นจริง และตัวฉันยินดีจะถูกทอดทิ้ง ไม่เป็นไร เธอมองฉันเป็นตัวเองที่หา มานาน
หรือคงฉันมีความเดียวดายแค่มีเก็บไว้ เหงา ไว้ไม่ได้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำเธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ หรือคงจึงไว้ไปวันวัน อยากให้เธอลองมองหน้ากัน บอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง ฉันชอบเที่ยวผิดหรือไงฉันทักใจกับเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดี1 2 3 4จะถึงที่เฮ เฮ้เย่เย่เย่ เฮ้เย่เย่เย่ ไม่เต้นเลยข้างบนน่ะไม่เต้นเลยนะไม่เต้นเลยนะ เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่บ้าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ฉันอยู่ในใจแต่เดี๋ยวกลับไปจะเจอหน้าตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์ฉัน รัวไม่กลัวฟ้าดินเอ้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 
หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามจะล้มจนใจ มันยังไม่มี ก็คงอยู่ได้แบบนี้เดียว คงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหน ใจเจ็บจนรู้ จนพายุที่โหมเข้าใส่ก็ตักตัวเองเอาไว้ว่าจะต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ฟ้า ร้ายอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจข้างในหยุดยิ้มต่อไปก็ยิ้มไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รั ผิดชอบเมื่อทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาอย่าทำให้รักเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็รักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวก็รังไว้ไม่ไหวรักมันฝังใจข้างใน จะคิดออกไปก็คิดไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
เพียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอ อธิษฐาน สบาน บันดาลให้ หาไทยสมปรารถนา ดลจิตเรา ให้เข้ามารักมา ขอองค์พระคาถาเมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสุขสู่ ให้เขามายังคงอยู่อย่าได้รู้คลายคลอน
เลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงถึงปวดร้าวเพียงตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรเสียใจ ส่วนตัวฉันจะลื ว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่ทำให้
หาไม่เลยลุกหาไม่เลย เอาพี่ชายขึ้นเวทีเลยครับพี่ชาย เอาพี่ชายมาอย่างนี้พี่ชายมาอย่างนี้ มาไหมครับพี่ชาย
ผู้กล้าแม้ไม่โซฟาจิตใจลำฟ้าไทยสมยาบัวลอยเป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหาอยู่ยามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงไว้เกณฑ์ทหารทิ้งคนพิการยังดีหนึ่งประเภทสองอาสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจขับทองกล้าหาญอดทน เป็นคนนำเอามาสู้ อุตสาหน่ารักอดทน ช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนรวมในทุกสุขไม่สนใจ ตามบัวลอยผู้ถามมาในเปผ้าใบ แต่ยังละเมอห่วงว่าใครเป็นอะไรคือคำพูดสุดท้ายของชายชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้สายมาเพียงสิบปีที่บ้านไร่ปากซอย ไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอยความละลอยคอยเอาปกคุ้ม ใจเจ้าชู้ หลายใจ ไม่อยากหวั่นไหว น่ารักโดนใจที่ใส่อะไรกัน ใครจะทนไหว แค่ ชอบมอง พอชุ่มชื้นกับหัวใจ เป็นน่ารักน่าเอาใจใส่ สดใสทุกคน
เต้นนะคะ 15 ท่านนะคะที่เข้ารอบสุดท้ายของ Boston Thai KARAOKE Singing Contest นะคะ ผล มาอยู่ในมือดิฉันแล้วค่ะ
เจ๊ จะไล่จากข้างล่างหรือข้างบน
ยังไงก็ได้ค่ะ เพราะเราไม่ประกาศคะแนนในวันนี้นะคะ คะแนนของผู้ที่เข้ารอบทั้งหมดทั้ง 42 ท่านนะคะ
คะ
ทั้งหมดสามารถเข้าไปชมได้นะคะที่ bevariety.com นะคะวันพุธนะคะ
ถูกต้อง
ในวันพุธ แต่วันนี้เราจะประกาศชื่อแล้วก็หมายเลขของผู้ที่เข้ารอบ 15 ท่าน ในคืนนี้นะคะ
โอ้แล้วขอแจ้งไว้นิดนึงว่าสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยหรือว่าอะไรประการใดคิดว่าตัวเองน่าจะเข้ารอบหรืออะไรแบบนี้สามารถที่จะสอบถามมาได้นะคะสายตรง 3140987 bevariety ค่ะ
ค่ะโปรดิวเซอร์ของเรานะคะเป็นผู้รวมคะแนนคะแนนมาแล้วค่ะอ๋อคะแนนไม่มาคะแนนต้องไปดูวันพุธแต่ว่าชื่อมาแล้วค่ะ
เอาจะเอาเป็น B หรือจะเอาเป็นชื่อ
เดี๋ยวบอกหมดเลยทั้งปีทั้งชื่อเลยค่ะบอกหมดแต่ว่า เราจะไม่เรียงหมายเลขนะคะ ไม่เรียงตัวอักษรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มเลยค่ะ ท่านแรกนะคะ หมายเลขนะคะ B4 นะคะ คุณชัยพิชัย สุริสานุกูลนะคะคุณชัยนะคะท่านแรก
หมายเลขต่อไปเลยนะคะวันนี้อาจจะไม่มานะคุณเป๊กเบอร์ B20 วุฒิชัยนะคะโชติสกุลรัตน์คุณเป๊กนี่อาทิตย์แรกได้เป็นคะแนนเบอร์1
ใช่ค่ะ
ได้คะแนนที่สูงสุดค่ะ
ค่ะหมายเลขถัดไปนะคะ เป็นผู้หญิงค่ะหมายเลข B19 นะคะคุณเอนิชารัตน์เทรานะคะเข้ารอบเป็นท่านที่3ค่ะ
หมายเลขต่อไปนะคะ B27 ค่ะคุณเมย์ค่ะ
วันนี้มาด้วยนะคะคุณเมย์นะคะสุนทรีคงทองนะคะ
น้องเมย์ค่ะ หมายเลขต่อไปเลยไหม
หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข B31 ค่ะคุณกิ๊กสุนทรีอาจจีนนะคะ
พี่กิ๊กค่ะเบอร์ต่อไปนะคะคุณ B3 ค่ะคุณพี่อ้อนะคะสุชาดานะคะ สสิโก
คุณค่ะ
ค่ะพี่อ้อค่ะ
ท่านต่อไปนะคะหมายเลข
ขวัญใจเจ๊ไม่เหรอคนนี้ เดี๋ยวขอเสียงลดลงนิดนึงนะคะ
ค่ะหมายเลขต่อไปนะคะจะได้ไม่ต้องตะโกนแข่งนะคะไม่มีเสียงแล้วนะคะขอเสียง
มา6 อาทิตย์นี่ปางตาย
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วจริงค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลข B32 ค่ะคุณเอ็กซ์นะคะสินรัตน์บุญล้อมค่ะ
น้องเอ็กค่ะ หมายเลขที่เข้ารอบหมายเลขต่อไปนะคะพี่เอมมี่ค่ะ B34 ค่ะคุณเอมมี่มิลเลอร์นะคะ B34
เอาค่ะ ครึ่งทางแล้วนะคะ ต่อไปนะคะหมายเลข B5 นะคะคุณหอนประภัสสรพันสังค่ะ
ขอบอกว่าชุดคราวที่แล้วนี่ได้ผลนะที่อัดมาตุ้มๆมา
ใช่ใช่
หมายเลขต่อไปนะครับอย่างตามความคาดหมาย B24 ค่ะน้องบาสค่ะ
เรียนเชิญนะคะคุณบาสนะคะเชิญคุณโรจน์นะคะ
วิตายฟาดฟันกันสุดฤทธิ์นี่ก็เข้ารอบเหมือนกันเขาร้องเพลงเดียวกันเฉือนเฉือนเทียบเฉือนกันสุดฤทธิ์
B22 ค่ะ คุณเอนะคะพงศกรบุญสุขนะคะ
คุณเอนะคะสมความปรารถนา คนต่อไปนะคะคนนี้นี่ขอประกาศได้ไหมอ่ะ ฤดูที่แตกต่างคุณเจ้ค่ะ B23
เข้ารอบมาแล้วนะคะ ท่านต่อไปค่ะก็มาในวันนี้ด้วย
แต่วันนี้คนเข้ารอบเยอะมากเลยนะอาทิตย์เนี้ย
โอ้ยอย่าบอกสิ
วันเนี้ย
คุณนะคะ B36 ค่ะคุณโจจิรายุนะคะ มาด้วยนะคะ
คุณโจใส่กลับไปแล้ววันนี้เป่าแซกด้วย B ต่อไปนะคะ B37 ค่ะคุณต้า เจ้าหญิงเจ้าหญิงนักร้องเจ้าหญิง
คุณต้านะคะวิโรจน์จิรพัฒนาคุณนะคะท่านสุดท้ายค่ะ ท่านสุดท้ายแล้ว B39 คุณนิวนะคะธัญญานะคะเหลี่ยมสุวรรณค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้เข้ารอบสุดท้ายทั้งหมด 15 ท่านที่จะมาร้องกันในรอบตัดสินนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศ ในวันที่ 6 เมษายนค่ะอย่าลืมมาเชียร์กันนะคะ ผลคะแนนสามารถเข้าไปดูได้ที่
bevariety.com
วันพุธนี้นะคะค่ะว่าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคะแนนนะคะโทรมาได้ที่เบอร์
617-314-0987
ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณมากๆแล้วเจอกันวันที่ 6 เมษายนนะคะทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ
เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะอาทิตย์หน้า เราจะไม่เจอกันอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมไม่เจอกันนะคะอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าไม่มีนะคะ ไทยนะคะ
พัก
พักหายใจเพราะว่าพิธีกรจะพักแล้วค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะเจอกันใหม่วันที่ 6 ราตรีสวัสดิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ